ที่เปลี่ยนก็ไม่ยากนะครับ มาเริ่มกันเลยครับก่อนอื่นเปิดเก๊ะก่อนเลยนะครับ ดึงขึ้นนิดนึงครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับ แล้วก็เบี่ยงออกมาครับ รุ่นนี้จะแกะง่ายกว่า Isuzu Mitsu นะครับผม แล้วก็มันจะมีฝาอยู่นะครับ ฝาด้านใน แกะออกมาเลยครับ แล้วก็ดึงออกมาได้เลยนะครับสำหรับปรินเตอร์นะครับ ฝุ่นเกลอะแล้วนะครับ สมควรจะเปลี่ยนทุกๆ 20,000 กิโลนะครับ อันนี้ใหม่ ใส่เข้าไปได้เลยครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาเข้าไปได้